พบกันเช่นเคยกับการต่อสู้ของเหล่าสุดยอดนักมวยปล้ำกับแมตช์การปล้ำในอดีตที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังกันอีกครั้ง ซึ่งการต่อสู้ที่เราจะมาเล่าสู่กันฟังในครั้งนี้ เป็นแมตช์การปล้ำที่เรียกว่ายักษ์ชนยักษ์เลยก็ว่าได้ ของสองสุดยอดนักมวยปล้ำตัวใหญ่และมีพละกำลังมหาศาลด้วยกันทั้งคู่ โดยการต่อสู้ครั้งนี้เป็นการชิงแชมป์โลกอีกด้วย ระหว่าง Brock Lesnar เจ้าของแชมป์ปะทะ The Big Show ผู้ท้าชิง ในศึก Smack Down ปี สองพันสาม เปิดตัวมาก่อนกับผู้ท้าชิง ไอหมีจอมพลัง The Big Show ตอนนั้นน้ำหนักพี่แกก็ปาไปเกือบ ห้าร้อย ปอนด์กันเลยทีเดียว ทั้งสูงทั้งใหญ่และก็มีหมัดที่หนักอีกด้วย และก็ตามมาด้วยแชมป์โลก WWE เจ้าอสูรกาย Brock Lesnar คนนี้คืออสูรกายที่เปรียบเสมือนปีศาจอย่างแท้จริง ทั้งดุทั้งแข็งแกร่ง พละกำลังมหาศาลไม่เป็นสองรองจากใคร มาถึงก็ประจันหน้ากันเลย แชมป์ต้องเป็นของฉัน จะเอาแชมป์เส้นนี้ใช่ไหม ว่าแล้วพี่แกก็โยนเข็มขัดใส่ Big Show ที่ยังไม่ทันตั้งตัวเลย แล้วก็วิ่งเข้าอัดไปที่มุมเวที แล้วก็ต่อด้วยไหล่กระแทกไปถึงสามครั้ง บล็อกจับ Big Show เหวี่ยง แต่ทว่า Big Show reverse ได้ จับบล็อกมาใส่ clothesline บล็อกถึงกับล้มทั้งยืน ไม่รอช้า Big Show รีบจับกดทันที แต่ก็นับได้แค่หนึ่งเท่านั้น บล็อกรีบลุกขึ้นมา Big Show ตามมาจิกหัว ทีแรกว่าจะจิกผม แต่ไม่มีผมให้จิก พี่บล็อกแกเล่นตัดผมเกรียนทรงรางบิน ซึ่งเราก็เคยทำคลิปทรงผมรางบินของพี่แกด้วย ลองหาย้อนดูกันได้เลยนะครับ ตัดมาที่แมตช์กันต่อบล็อกขึ้นมาต่อยลำตัวของ Big Show หลายครั้ง แล้วตามด้วยแทงเข่า บล็อกพยายามจะจับ Big Show ใส่ belly suplex แต่ก็ยกไม่ไหว เพราะ Big Show หนักเกินไป Big Show โมโหเหวี่ยงบล็อกเข้ามุม เสร็จแล้วก็ทำการตบหน้าอกบล็อกเพื่อเป็นการสั่งสอน บล็อกถึงกับทรุดทันที Big Show ได้ทีก็ทำการตบหน้าอกไปอีกที บล็อกถึงกับร้องโอดครวญเลยจังหวะนี้ Big Show ลากตัวบล็อกมาเหวี่ยงอัดเข้ามุม แล้วก็จะตามมาปั๊มต่อ แต่บล็อกดักด้วยบาทา Big Show ถึงกับเซเลยจังหวะนี้ บล็อกก็ไม่รอช้ากระโดด clothesline แต่ Big Show ก็ยังไม่ล้ม ทำอะไรพี่แกไม่ได้เลยจริงๆกับเจ้ายักษ์ตนนี้ Brock Lesnar ไม่ลดละความพยายาม วิ่งเสริมแรงเด้งเชือกจาก clothesline อีกรอบ แต่ Big Show ดักด้วยศอก บล็อกถึงกับเซไปพิงเชือกเลย Big Show จะวิ่งมาอัดซ้ำทว่าเจอบล็อกกระตุกเชือกทำให้ Big Show พลาดตกเวที บล็อกตามมาเล่นงาน Big Show แต่ไปไปมามา Big Show โชว์ความแข็งแกร่ง จับเหวี่ยง Brock Lesnar ไปกระแทกกับบันไดเหล็กทำให้จังหวะนี้ Big Show กลับมาได้เปรียบอีกครั้ง Big Show เหวี่ยง Brock Lesnar ขึ้นไปบนเวที บล็อกเลยตั้งหลักได้ก็เลยต่อย Big Show บล็อกพยายามเสริม ถึงแม้ว่าบล็อกจะดูดุดันจะดูแข็งแกร่งแค่ไหน แต่เมื่อมาเจอ Big Show มันก็ไม่ง่ายเหมือนกัน Big Show จับบร็อกหักขาโดยใช้ท่า Single Boston Crab Big Show หักขาไปเต็มที่บร็อกเจ็บปวดทรมานแต่ด้วยศักดิ์ศรีความเป็นแชมป์ตนต้องกัดฟันทนกับความเจ็บนี้ให้ได้ Big Show ยังเป็นฝ่ายคุมเกมได้อยู่ทำการต่อยเตะและกระทืบจากนั้นจับบร็อกเหวี่ยงเข้ามุม Big Show วิ่งตามจะไปปั๊มแต่ก็จัวผิดบร็อกหลบได้และจังหวะนี้บร็อกรวบรวมพละกำลังทั้งหมดจับ Big Show ใส่ท่า German Suplex จังหวะนี้ Brock Lesnar โมโหสุดขีด มาสิลุกขึ้นมาบร็อกจะจับใส่ท่าไม้ตายพายุทอร์นาโดหรือ เอฟ ไฟว์ จับ Big Show แบกเอาไว้แต่ทว่าก็ไม่มีเรี่ยวแรงเหวี่ยงเพราะเรี่ยวแรงทั้งหมดถูกใช้ไปกับท่า German Suplex ก่อนหน้านี้ไปหมดแล้วจังหวะนี้ก็ทำให้บร็อกถึงกับทรุดลงไปกองกับพื้นเลย หลังจากเจ็บปวดทุลักทุเลอยู่นานในที่สุดทั้งสองก็ลุกขึ้นมาต่อสู้กันอีกครั้งบร็อกถูก Big Show ใส่ clothesline ไปอย่างจังถึงกับหงายท้องเลยทีเดียว Big Show ตะโกนเรียกพลังจะทำการปิดบัญชีด้วยการใส่ท่าไม้ตาย chokeslam บีบคอบร็อกแต่ทว่าบร็อกดันดิ้นหลุดบร็อกเสริมแรงวิ่งมาจะอัด Big Show แต่ Big Show ถีบดักเอาไว้ ไม่พอแค่นี้ Big Show ได้ทำการ leg drop ใส่บร็อกไปอีกหนึ่งดอก Big Show จับกดแต่ก็ยังได้แค่สองเหมือนเดิม Brock Lesnar เริ่มตกที่น่าลำบากโดนใส่ท่าแต่ละท่าแรงๆหนักๆทั้งนั้น Big Show ได้ทีสุดๆตะโกนร้องสุดเสียงจะทำการใส่ chokeslam ให้ได้ทำการจับบร็อกบีบคอแล้วก็ยกแล้วก็เป็นการยกที่สูงสุดแขนเลยแล้วก็ฟาดลงมาเต็มๆทนทานเอามากๆ Big Show เห็นดังนั้นถึงกับตาเหลือกเลยแทบจะไม่เชื่อสายตา เลยไปถามกรรมการโอ้ยสองจริงเหรอ จริงสิครับเมื่อกี้พี่ก็เห็นอยู่ผมนับเองกรรมการได้ตอบ Big Show ไป Big Show ถึงก็ฉุนขาดเลยทันทีจับบร็อกบีบคอจะใส่ chokeslam อีกรอบแต่ครั้งนี้ chokeslam ธรรมดาอาจจะไม่พอต้องจัดให้พิเศษสำหรับเจ้านี่ Big Show บีบคอบร็อกแล้วลากมาขึ้นเชือกแต่ทว่าบร็อกก็ไม่ยอมต่อยใส่ Big Show Brock Lesnar ทำการเรียกพลังครั้งสุดท้ายโดยการจับ Big Show เตรียมใส่ท่า superplex แล้วในที่สุดช็อตในตำนานก็เกิดขึ้น บร็อกทำการใส่ superplex Big Show ลงมา เวทีก็ได้พังทันทีโดยพละกำลังและน้ำหนักตัวของทั้งสองคนนี้ทำเอาเวทีถึงกับพังไปเลยขนาดกรรมการที่ยืนอยู่ก็ล้มไปด้วยกรรมการเมื่อตั้งสติได้ก็รีบไปดูอาการของทั้งคู่กรรมการพบว่าแบบนี้แข่งขันกันต่อไม่ได้แล้วกรรมการเลยเรียกเจ้าหน้าที่ทีมแพทย์ภาคสนามวิ่งออกมาปฐมพยาบาลกันยกใหญ่และก็เป็นอันว่าแมตช์นี้ไม่มีผลตัดสินเพราะสู้กันดุเดือดเหลือเกินจนทำให้เวทีพังช็อตเวทีพังครั้งนี้ก็ได้กลายเป็นตำนานนับตั้งแต่นั้น ทางเราจะดีใจไปอย่างยิ่ง ถ้าหากการนำเสนอแมตช์มวยปล้ำของเรา สามารถทำให้ผู้ชมที่ไม่เคยดูมวยปล้ำมาก่อน หรือไม่เคยดูมวยปล้ำมานาน ได้หันมาสนใจ และชื่นชอบในการดูมวยปล้ำอีกครั้ง แมตช์มวยปล้ำมันๆตอนหน้าจะเป็นแมตช์อะไรนั้น อย่าลืมกดติดตามช่องสถานีมวยปล้ำเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดแมตช์มันๆแบบนี้อีก สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย